เมื่อกี้พี่รองวุฒิโทรหาผมนะ บอกว่าคุณวิเนี่ยไปที่กระทรวงจริงๆตามที่คุณคาดไว้ สองคนผัวเมียนั้นเขาก็คุยกันแบบผู้ดีนะ แต่เสียงนี่ดังสนั่นอย่างกับแผ่นดินไหว 7.5 ริกเตอร์เลยแหละ
จริงเหรอคะ สมน้ำหน้าอีวิมัน ชอบมาข่มขู่ฉันนะ แล้วท่านล่ะคะ มีข่าวทางฝั่งท่านบ้างหรือเปล่าอะ ท่านโกรธไอเวทมากไหมอะ อันที่จริงนะ ฉันก็อยากให้ท่านเนี่ยแสดงกำลังภายในปลดไอเวทจากปลัดกระทรวงสักที ฉันอยากจะเห็นหน้าไอวิมันจะทำหน้ายังไงถ้าเกิดผัวมันเนี่ยตกสวรรค์ มันยังจะทำตัวกร่าง ทำอย่างกับตัวเองเนี่ยสำคัญที่สุดอยู่ในโลกหรือเปล่า
ท่านก็ยังเงียบๆอยู่นะ แต่มีคนบอกว่า ถ้าเวลาท่านเงียบ แสดงว่าพายุลูกใหญ่กำลังจะมา
ดีค่ะ นี่ คุณจะไปไหนอะคะ
พอดี ผมมีนัดกับเพื่อนไว้อะจะเคลียร์งานกันหน่อยนึง นะ
ไม่ไปไม่ได้หรอ วันนี้ คุณอยู่เป็นเพื่อนฉันหน่อยนะ ฉันอยากจะฉลองความสำเร็จของเรานะคะ นะ คุณเป็นอะไรอะคะ
คือผมสายแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาจัดการเรื่องนี้กันต่อนะ
คุณรังเกียจฉันมากนักเหรอ
คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย
ก็ไอ้ท่าทางที่คุณแสดงเนี่ย คุณทำท่าทางรังเกียจฉัน ทำไมอะฉันดูออกนะ
นี่คุณสา คุณเป็นไบโพล่าหรือเปล่าเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงผมปรับตัวตามคุณไม่ทันแล้ว
คุณไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่อง ไอ้ท่าทางที่ตะกี้คุณทำอะเป็นเพราะฉันไปนอนกับท่านมาใช่ไหม ใช่ไหม
ผมไม่ได้รังเกียจคุณเข้าใจไหม ผมจะไปเคลียร์งานที่บริษัทแค่นั้นเอง
คุณคิดว่าฉันกินหญ้าหรือไงอะ คุณทำท่าทางรังเกียจฉันแล้วคุณไม่ต้องเอางานมาอ้างเลยนะ คุณมันคือไอ้ทุเรศ
นี่คุณจะผ่านเอาให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ยฮะ
ฉันไม่ได้ผ่านคุณต่างหากที่ผ่านคุณกำลังผ่านและกำลังกลบเกลื่อนความจริงว่าคุณเนี่ยรังเกียจฉัน
โอ้ย
หยุดนะ คุณ บังคับให้ฉัน ไปนอนกับมัน เพื่อเอาเงินมาช่วยบริษัทที่กำลังล้มละลายของคุณเนี่ย คุณจำไม่ได้หรือไง ไอ้แมงดาคุณเป็นแมงดา
กูมันเป็นแมงดาสารเลว ส่วนมึงก็อีตัวเบอร์ตองที่ค่าตัวแพงที่สุดในกรุงเทพเหมือนกันละวะพอใจยัง นี่หยุด อย่าให้ผมต้องลงไม้ลงมือกับคุณนะ เพราะถ้าเอาตัวคุณไปส่งขาประจำแล้วราคามันจะตกเข้าใจไหม
ดังดวงอาทิตย์ที่แสนยิ่งใหญ่ หนึ่งชีวิตต้องขอเดินไป ตามที่ฝันเจ็บแค่ไหน ใจยังต้องการอยากจะไขว่คว้า เมื่อดวงอาทิตย์นั้นลับลาไป สิ่งที่ฝัน หวังไว้